สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำลิ้นจี่ลอยแก้วค่ะ ค่ะ ก็จะมีลิ้นจี่พันจักรพรรดินะคะ ใบเตยเกลือป่นน้ำเปล่า น้ำตาลทราย ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นก็มาแกะเปลือกค่ะ ล้างแล้วนะคะ จากนั้น ตัดตรงนี้ออก ตรงหัว ใช้มีดแกะสลักนะคะ แซะ หมุน หมุนให้รอบเม็ดค่ะ ใช้มีดแซะหมุนให้รอบเม็ด พอรอบแล้วก็ใช้มีด จิ้มออกค่ะ จากนั้นก็ ปอกเปลือก เราก็จะได้ง่ายๆแบบนี้ค่ะ ทำให้ดูอีกลูกหนึ่งค่ะ ใช้มีดแกะสลักหมุนให้รอบเม็ดนะคะ พอรอบแล้วก็ใช้มีดค่ะ เอาเม็ดออกแบบนี้ แกะเปลือก แล้วก็ได้สวยๆแบบนี้ค่ะ แกะให้หมดเลยค่ะ ค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่ใบเตยลงไป จากนั้นเป็นน้ำตาลค่ะ เกลือป่น รอให้น้ำตาลละลายค่ะ อ่า พอน้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้น นำลิ้นจี่เทลงไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นรอเดือดค่ะ รอให้น้ำเดือดนะคะ น้ำเชื่อมเดือดนะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วให้เราไปล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำเผื่อมีเศษดำๆที่เปลือกติดนะ เราก็นำไปล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำ นั้นเราก็นำลงในน้ำเชื่อมเลยค่ะ รอเดือดค่ะ ค่ะ พอเขาเดือดมาแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นตักใบเตยขึ้นค่ะ ค่ะ จากนั้นปิดแก๊สค่ะ นี่ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ ลิ้นจี่ลอยแก้ว นี่ก็คือใช้ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สค่ะ วางไว้เย็นสนิทเลยนะคะ วางพักไว้ค่ะ หลังจากที่เย็นสนิทดีแล้วนะคะ จากนั้นตักใส่ตู้เย็นค่ะ ใส่ถ้วยนะ แล้วก็ใส่ตู้เย็น ถ้วยเบอร์เจ็ดออนนะคะ มีฝาปิดค่ะ จะเป็นฝาโดมหรือฝาเรียบให้เราเลือกเอาค่ะ ว่าอยากได้ฝาโดมหรือฝาเรียบ จากนั้นก็จะใส่น้ำเชื่อมไปหนึ่งกระบวยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ส่วนลิ้นจี่ใส่ไปห้าลูกค่ะ พอเราตักเสร็จแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้นะ นะคะ ใส่น้ำไปหนึ่งกระบวย ค่ะ เป็นฝาโดมนะคะ ใครจะใช้เป็นฝาเรียบก็ได้นะ ให้เราเลือกเอา ค่ะ จากนั้นก็จะมาชิมกันค่ะ ใส่น้ำแข็งก็ได้นะ หรือจะใส่ตู้เย็นก็ได้ค่ะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวานเย็นชื่นใจค่ะ อืม คลายร้อนดีค่ะ อืม ชื่นใจ ลิ้นจี่ลอยแก้ว เปรี้ยวหวานเย็นชื่นใจ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ